ด่านต่อไปนะ ไปต่ออะไรก็ได้ เอาเล่นตัวเดิมดีไหม เล่นตัวเดิมเลยดีไหมนะ จริงๆอ่ะ เห็นตรงนั้นมันเป็นเลเวลนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราแบบเล่นตัวใหม่ เลเวลมันจะเป็นหนึ่งหรือว่าเท่าเมื่อกี้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่ง ดังนั้นเราจะเล่นตัวเดิม เพราะคิดว่าถ้าด่านมันยิ่งสูง หมายถึงว่าด่านใหม่ๆมาเรื่อยๆอ่ะ มันก็ต้องต้องการเวลที่สูงขึ้นใช่ไหม ดังนั้นเราเล่นตัวเดิมนะคะ อุ๊ย กดผิด เราไม่รู้ว่าเลือดเราจะเพิ่มไหมอ่ะ จากเมื่อกี้เหลือหมื่น หมื่นนิดๆเอง อ่า เพิ่มเพิ่มเพิ่ม อุ๊ย อุ๊ย ไม่โดน ตายหาแล้ว มันไม่โดนแฮะประเด็นอะ มันจะมา แล้วก็โยน โยนระเบิดเอา โอเค ง่ายง่าย ก็ได้อยู่ อุ๊ย เราก็แค่ต้องกระโดด นะ อุ๊ย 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 ตกใจ ไปไหนแล้วล่ะ อืม ได้อยู่ นี่คืออะไร เข้าประตูเหรอ อันนี้ต้องเข้า เข้าไหนวะ หรือมันเปิดอันเดียว ยิงระยะประชิดได้อยู่ โอเค อึ๊บ เออ นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวอีกตัวนึง อีกตัวนึง เข้าสีฟ้าแล้วกัน อุ๊ย อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยว จะยิงนักบอลทำไมวะ อุ้ย เจ็บ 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 อือหือ ปาระเบิดรัวๆแล้วตอนนี้ อย่าบังอาจ อย่า อย่ามา อย่ามา อย่ามาวิ่งใส่ฉัน อึ๊บ ไม่โดน เดี๋ยว ระเบิด ระเบิด อืม อันไหนอะ สีชมพูแล้วกัน เมื่อกี้เข้าสีฟ้าไป อุ้ย อะไรเนี่ย นี่แน่ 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 อุ้ย ง่ายกว่ายิงแบบทางตรงเยอะเลย เอาจริง เออ อ่ะสีชมพู ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว ไม่โดนอะ ยิงงี้ก็ได้ มันมันทำ damage เรายังไงวะ งงอยู่อะ อุ๊ย นี่ไง นี่ไง มันโดดใส่ มันเป็นหนูพยาบาลเหรอ เออ ตายแต่หมด อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบไม่ทัน หมดยัง อุ๊ยเหลือเหลืออีกสองตัว อุ๊ย สามปะโถ หมด หมด บอกเลยหมด ที่ไหนเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เดี๋ยวแปดแล้ว อุ๊ย อุ๊ย มันโดด มันโดดใส่ โดด มันโดดใส่เรา เข้าสีไหนดีทุกคน ชมพู <laughs> อุ๊ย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  อันนี้ยิงง่าย ยิงง่าย มันตัวใหญ่ ยิงง่าย บอกเลย อุ๊ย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 อย่ามาโดดใส่ฉันนะ อือหือ พวกแกวิ่งชาร์จเหรอ อุ๊ย เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะทำ damage เราได้อะ อย่างตอนที่มันวิ่งใส่เรามันก็ไม่มีนะ damage แต่ถ้ามันโดดอย่างเงี้ย เราโดดสวนมันไม่ได้ด้วย ต้องโดดหลบอย่างเดียว ก็รู้นะ แต่หลบไม่ได้เลย อุ๊ย โดดไวเกิน ไวเกิน ไวเกิน ตาย ตายสักที ตายเหอะ ตาย เออ ด้านบนก็ได้ อุ๊ย อือหือ นี่แหละ เน้นเน้น เน้นเน้น บอกเลยเน้นเน้น อุ๊ย อุ๊ย นี่ก็เน้นเน้นใส่เราเหมือนกัน ตาย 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 มาขึ้นมา ทุกคนก็จะตายกันทั้งหมด ฮ่าฮ่า อุ๊ย ผ่านแล้วเหรอ ไอ้ด่านเมื่อกี้ ไอ้ด่านประตูพิศวง ไม่รู้ว่าเข้าถูกไหมนะ แต่มันก็ยังมาถึงได้อะ ไม่เหยียบปะ มาโดนดิ เนี่ย มาโดน ระเบิด ระเบิด โอ้ย ไม่โดน อุ๊ย เอ๊ะ ทำไมว่า ทำไมฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้นะ อุ๊ย ไม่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  อย่าโดดใส่ฉัน อย่าโดด จะยิงก่อนก็ไม่ได้ ตาย ตายหมด ให้ลงเหรอ ไป วิว อุ๊ย ดินแดนขนมหวานว่ะ อุ๊ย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  นี่ไง หลบได้ละ ไม่โดนอ่ะ หมายถึงว่าเรายิงไม่โดน อุ๊ย โดดทำไมวะ อุ๊ย ตกใจ ไม่สู้ก็ได้มั้ง จริงๆอ่ะ อือหือ โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาย ตายหมดบอกเลย เรายิงปืนธรรมดาใส่จะโดนไหม อุ๊ย อุ๊ย โดนแฮะ นี่แน่ นี่แน่ บังอาจ ทำฉัน หมื่น เหลือหมื่นสองโดยที่ไม่ได้สู้บอส โอ้โห กาก กากจริงเลยจริงบอกเลย ไหนบอส อุ๊ย ตัวนี้เหรอ อุ๊ย กดผิดอีกแล้ว ปะโถ อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ถ้ามันเป็นสีฟ้ามันจะไม่ลด อันนี้เรานะ มันจะเพิ่มเอง แต่นี่คือแบบ โห คิดผิดอะ เอาจริง โดนตีเลย ไม่น่ากดผิดเลย อุ๊ย ไม่โดน เล็งดีๆ โดนแล้ว ฟิวไปไหนวะ รับมือยากจังไอ้หนูพวกเนี้ย คือแบบมันยิงไม่โดนอะ มันจะตีแค่ตรงนี้แล้วกันนะ โอ๊ย เออ เลือดจะหมดแล้วนะเนี่ย นี่คือบอสเหรอ ถามจริง ไม่ใช่หรอก เนี่ยมันไม่จบ What อุ้ย อย่า อย่า อย่ามา อย่ามา อึ๊บ เดี๋ยว อย่าโดด อย่า อุ้ยเนี่ยนะ อ่ะ อืม เกือบละ ถ้าอยู่เมื่อกี้อีกนิดนึงนี่ตายแน่นอน ไม่โดน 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 อยู่ด้านหลังโว้ย ด้านหลัง อย่าโดด อย่าโดด นี่แน่ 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 จะทำอะไร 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 ไม่โดนหรอก นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ย เมื่อกี้โดนน่าจะเจ็บ อืม เจ็บจริงด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ็บ เดี๋ยว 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 มันเยอะ มันเยอะ เคลียร์หนูก่อน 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 อย่าโดด หนู ไอ้นี่ก็จะโดด หนูก็จะโดด หนูอย่าโดด อย่า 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 อย่าถอย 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 หนู หนูอย่าโดด อุ้ย หืม เจ็บ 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 อย่า ไอ้หนู ไอ้หนู เวลเก้าแล้ว เวลเก้าแล้ว เวลเก้าช่วยอะไรไม่รู้ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเดี๋ยว ไอ้หนูบ้าปะโท แล้วโซเจมฉัน โอ้ย หูหูเมื่อกี้ ถ้าอยู่ใกล้หน่อยนะ ตาย บอกเลย ตายมาก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวทุกคน สู้สู้ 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 <sighs> เครียดเลยอะ อืม